อ่าจะเป็นคุณพี่ออนตานะครับจากอำเภอระหารทรายนั่นเองออกตอนเดียวนะ รถทำเงินนะครับรีบมากเลย รถมาสัญญาผ่านไม่ดูเลิกหามยามดีละ โทรมาบอกรับเลยรับเลย ของคุณพี่ลำใหญ่ ครับผมปักได้เลยครับผม โอเคของคุณพี่ลำไยก็ปักได้เลย ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่รถของเรากันโอเคครับมองกล้องนะครับ หนึ่งสองครับกดไลค์หน่อยครับผมแบบนี้นะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอถ่ายดอกไม้ใกล้ๆนิดนึง ดอกดาวเรืองครับผมอันนี้ก็รวยรวยเฮงๆนะครับมาเดี๋ยว
โอ้ยรวยอีหลีแล้วมื้อนี้
ครับรวยจริงๆครับ มามามา มาเดี๋ยวเชิญที่ตัวรถเลย
เพราะว่า ก่อนจะมาก็ชอบอยู่แล้วเก้าจุด
นั่นไงนั่นไงได้เลขสวยเลยครับขึ้นไปนั่งเลยนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
ซื้อเก้าหนึ่งกับเก้า
อธิษฐานเลยนะครับวันนี้วันดีนะออกรถไปหาเงินหาทอง
แม่จะนั่ง จำนั่ง จำนั่ง เดี๋ยวนี้นะ หากิน
หลังจากนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับรูปนี้ออกเลย เอาวางไว้เลยวางไว้ข้างๆกระเป๋า ครับ แล้วก็ที่เป็นช่อดอกไม้ที่เป็นช่อก็วางไว้ด้านหน้าเลยนะครับนี่ด้านหน้า คอนโซลด้านหน้า
ตัวนี้นะ
แล้วก็
พวงมาลัยห้อย
พวงมาลัยใช่ไหมก็ห้อยไว้เลย
ตั้งแต่มีพวงมาลัย
เอากุญแจออกเลยนะกุญแจออกเลยนะ
น้ำรถตัวนั้นนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมพาดูเดี๋ยวผมพาดูโอเคครับกุญแจเอาไว้เอาวางไว้ด้านหน้าเลยครับกุญแจ
พวกแม่แรงพวกกุญแจ
ครับเชิญข้างในเลยก็จะโอ้โหลูกค้ากิติมศักดิ์ป้ายประมูล ข้างในเลยครับข้างในเลยโอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูป้ายนิดนึงนะ โอ้พี่ไปพี่ไก่คันนี้ลูกค้าประมูลมาเท่าไหร่
หมื่นหก
เฮ้ยทำไมถูกจังหมื่นหก
อืม
สี่แปดแปดสี่นะหมื่นหก
ใช่ก็ยังว่ามัน talk of the town ไปเลยครับ ตัวนี้บอกตรงว่าหมื่นหกกพกุมภาพันธ์ด้วย
โอ้ย เออถูกพอๆกับป้ายแคปเลยพี่ไก่
เป็นเดือนแห่งความรักครับผมหมื่นหกตอนนี้ก็ต้องเทสมาแล้ว
เออ เอาโอเคใส่ลูกค้าเถอะผมจะปล่อยรถ
ใส่คันนี้เหรอ
<laughs> ไม่คันนี้คันนั้นมันคนละทะเบียนคนละอย่างกัน
ยางอะไรนี้นะ
ก็ไหลดูก่อนนะยางอะไรจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ยางอะไหล่เดิมนะครับแล้วก็ กระจกนะครับ อย่าเพิ่งใช้นะครับอย่าเพิ่งใช้รอครบสักเจ็ดวันก่อนเพราะเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับเปิดฝาถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะดีเซลเติมได้หมดเลยที่เป็นดีเซลนะครับตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ ไม่เป็นไรครับนั่นหลุดก็ไม่เป็นไร ครับแล้วก็พวกเกียร์พวกอะไรได้ไหมครับงงไหม ได้อยู่เนาะโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องมือนิดนึงนี่เครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ จะอยู่ลึกนิดนึงครับตรงนี้นี่
ครับ
ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เปิดแอร์เปิดอะไรได้เนาะ
โอ้ยมีรูปให้พร้อมเรียบร้อยเลย
มีให้พร้อมจะมีให้พร้อม
มีรูปให้พร้อมเรียบร้อยเลยนี่ โอ
จอเลย
้
ถ้าจอ จะลองเชื่อมต่อหน้าจอไปไหม
ครับ
เดี๋ยวไปนั่งฝั่งผู้ขับขี่เลยก็ได้ครับ โอ้พี่ไก่ผมคือเสียดายแต่ว่าหนึ่งสี่แปดแปดสี่หมื่นหก
หมื่นหกหมื่นห้าก็มี
เออ
พี่ได้
เพราะว่า
เลขหลักแปดหลักเก้าแล้วถูกด้วย
เออ เพราะว่าปีหน้าเราไปเคาะแล้วก็เอาท้ายๆดีกว่าไม่เอาป้ายประมูลไหม
นั่นไง ไม่ไม่กราฟิกประมูลนะพี่
ปิกอัพประมูลไม่เท่าไหร่เองไม่กี่บาทเอง
ใช่ครับหลักพันพี่เป็นป้ายกราฟิกราชรถ
หลักพัน มันถูกแล้วตอนนี้อย่างส่วนสี่ประตูใช่ไหมครับป้ายอย่างเงี้ยแต่ก่อนในสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นตอนนี้แล้วหมื่นกว่าบาท
ถูกครับพี่ ชื่อนี้ด้วยใช่ ติดเป็นบารมี
สี่ประตูน่าจะมาสักสี่พันมั้งสามพันมั้งประมาณนี้
ประมาณ ที่หมื่นหกแต่ว่าคุณได้ราคาแบบ คอนเซ็นมาก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมใส่ป้ายแดงถ้าแบตจะหมดถ้ามีสายชาร์จแบตก็ ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ลืมรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้เป็น Type C เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ก่อน ภาษาไทยภาษาไทย เดี๋ยว นี่ ไม่ใช่ลูกค้าจะไม่รู้เรื่องนะเซลล์จะไม่รู้เรื่อง <laughs> เปลี่ยนก่อน
นี่เหรอ
ครับ
คู่มือของไอ้เนี่ย ใช้
ใช่สมุดคุมป้ายแดง
ใช้ตัวนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสมุดคุมจริงๆคือเวลาไปไหนมาไหนก็ลงนิดหนึ่งลงรายละเอียด ว่าจะเดินทางจากไหนไปไหนอะไรเขาจะมีบอกอะครับตรงนี้
อืม
โทรศัพท์เป็นอันไหนเอ่ย
ก็ดีวะครับ ผมก็
ชื่อ เป็นอะไรนะครับ
ของผมเป็น Oppo บ่เดี๋ยวนะ
Oppo
Oppo ครับ
เป็น Oppo ใช่ไหมครับ Oppo นี่มีอ๋อน่าจะเป็น Oppo นี่แหละ Oppo เดียวลองดูที่หน้าจอโทรศัพท์ด้วยนะ ใช้ขึ้นจับคู่ไหม อ่ะตกลง
ก็คือหายไปแล้ว
แล้วบัตรส่งงวดส่งอะไรล่ะอยู่ไหนที่นี่
ประมาณเดือนหนึ่งครับไฟแนนซ์จะส่งให้ไม่เกินเดือนหนึ่ง
อ๋อ ทั้งคู่มือถ่ายเอกสารได้หมดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ แป๊บหนึ่งนะ หน้าจอทำไมดับบ่อยจังเลย
ห้าปีค่อยส่งก็ได้ไม่เป็นไร เนาะ ให้เขา
เดี๋ยว เมื่อกี้เขาให้ขึ้นนั่นอยู่นะ เนี่ย Oppo มีสอง Oppo อีก Oppo เอ สามสิบห้า หรือว่า เอฟ เก้า ครับ
ไว้กระดาษ
เออ
เดี๋ยวเปิดดูที่โทรศัพท์เปิดดูโทรศัพท์นี่ก็ทำไมดับบ่อย <laughs> ไม่ใช่แบตจะนั่นแล้วนี่
ตั้งไว้นี่แต่ว่าเดี๋ยวแต่มันขึ้นเนาะลองเปิดเพลงเบิ่ง พวกนี้มันนี่ดังว่าบลูทูธนี่
ยัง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 ครับยังยังไม่ได้เชื่อมต่อเลย
บ่
ใช่ครับ
ลองเอาตัวใดตัวหนึ่งมันก่อนอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้
อ่าเข้าเชื่อมต่อ เข้าไปดูรายชื่อบลูทูธในโทรศัพท์ตัวเองเป็นไหมครับ
บ่ครับเดี๋ยวผมให้แฟนผมเบิ่งให้ก็ได้
ได้ไหม เอาอันนี้มาอ่ะสักตัวใดตัวหนึ่งมา อย่าให้หน้าจอมันดับเด้อดูดูนิดนึง อ่ะจับคู่จับคู่ครับจับคู่นี่แหละ
จับคู่นะ
อันนี้แหละ
อืม
อืม
เอาละ
อ่ะเชื่อมต่อเสร็จสิ้นครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรปรากฏขึ้นไหมไหม แค่นี้แหละ
ครับ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่
ไว้หน้ารถหรอ
ครับ เรียบร้อยแล้วขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอใบเสร็จแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ